สวัสดีสมาชิกทุกคนในวันนี้ที่เรามารวมตัวกันก็เพื่อ
อะไรเหรอครับหัวหน้า ผมละง่วงนอนชะมัดเลย
หยุดเลยหยุด บอกให้หยุดบอกให้หยุดบอกให้หยุดไง
หยุดก็ได้ครับ โอ้ยว่าจะไปเสริมสวยเรียกมาทำไมคะ เอาเถอะครับหัวหน้ามีอะไรก็รีบๆพูดมาเลยครับผมจะกลับไปนอนแล้ว
พวกนายมีเวลา10 วินาทีในการจัดการ Skibidi ตัวนั้นให้สำเร็จ เอาละนะ ฉันจะเริ่มจับเวลา Skibidi ที่พวกนายเห็นคือตัวที่ฉันจับมา มันคือ Skibidi กลายพันธุ์ลงมือได้ นายคือคนที่แข็งแกร่งมากฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้นาย3 บาทถ้วน
ขอบคุณครับ ใจด้วยค่ะใจด้วยร่างกายมัน ควบคุมไม่ได้
หรือว่าพวกเธอจะติดเชื้อ
ไม่นะฉันเคยติดเชื้อไปแล้วและฉันก็ทำการรักษาเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้
ช่วยฉันด้วย ฉันเองก็ ถูก ร่างกายมันพัวพันไปหมด
เพราะเราจะกลายเป็นตัวอะไรอีกหรือเปล่า หรือจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด
ใจเย็นๆก่อนนะสาวๆ ฉันจะช่วยจับพวกเธอแยกร่างออกมาเดี๋ยวนี้
เร็วเข้าสิเร็วเข้าเร็วเข้า
แป๊บนึงนะ โอเค เธอจับแขนฉันไว้นะแล้วจากนั้นเธอก็
อะไร
รีบๆหน่อยได้ไหมฉันจะไม่ไหวแล้วนะร่างกายของฉันจะฉีกขาดอยู่แล้ว โอเคโอเค
มันเร็วขึ้นแล้ว
แป๊บนึงนะอ้ออย่าแล้วมันดูดฉันเข้าไป
เฮ้ยพวกนายทำบ้าอะไรกันนะเพื่อนมาเล่นอะไรตรงนี้ มาเต้นอะไรตรงนี้เพื่อน อ๊ะเอ้ยเพื่อน
เฮ้ยอะไรอะ นายไม่เคยติดเชื้อใช่ไหม แล้วทำไมอยู่ดีๆท้องของฉันถึงได้กลายเป็นแบบนี้
ฉันไม่รู้อะเธอเป็นคนทำเหรอฉันไม่ใช่คนทำนะเธอนั่นแหละทำให้เขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า
แต่ผู้ชายจะท้องไม่ได้อะ แย่แล้วมันขยับเร็วขึ้นแล้วโอ้ยเหมือนท้องจะระเบิดเลยอะ
สงสัยเขากำลังจะคลอดลูกออกมารีบคลอดออกมาเลย
ไม่
อุ๊ยน่ารักจังยินดีด้วยนะนายได้ลูกแฝด ฮะจ๋า จ๋า
พ่อจ๋า
บ้าไปแล้วฉันจะมีลูกได้ยังไงอะ
ทำไมไม่มีจอสีชมพูทำไมไม่มีจอสีเทา
ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดอะไรกันแบบนี้นะ
ไม่ฉันต้องการ เบบี้ที่มีลูกหน้าตาเป็นสีเทาไม่ต้องเป็นสีชมพู
ไม่